สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ อันนี้ก็มาเดินเล่นยามเช้าๆอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็มาเช้าหน่อยเพราะว่าวันนี้นะครับไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่ฝายน้ำล้นเนาะ พอดีว่าฝนมันตกนะ ก็เลย ตอนแรกก็ว่าจะไม่มาถ่ายคลิปเดินเล่นนี่ด้วยหรอก นะใครที่ดูคลิปที่แล้วนะ จะสังเกตว่าไอ้โจ้น่ะมันเอามือมาเขี่ยๆผม นะมันคงอยากออกแหละ ผมก็เลยปล่อยมันออกมาตอนแรกผมก็จะไม่ออกมาหรอก ดูฝนมันก็ตกป๊อแปะป๊อแปะอย่างเงี้ยแล้วก็ มาดีกว่านะแต่ผมก็มีร่มเนี่ยผมกางร่มมาอยู่ ร่มอันเล็กๆเนาะยังดีกว่าเดินตัวเปล่าเนาะ ถ้าไปถ่ายคลิปฝายอ่ะก่อนรถจะไปถึงอ่ะมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ 3-4 นาทีก็จะถึงฝายอ่ะผมคงตัวเปียกแหละ ถ้าจะขี่มอไซค์แล้วก็มือข้างถือร่มมันก็อันตรายเนาะ แล้วมีแต่ทางดินอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงที่จะล้มนะครับ นะ ก็เลยไม่ไปนะ แต่ด้วยประการที่ว่ากางร่มก็ขี่มือข้างเดียวก็อันตราย ขี่รถไปตัวเปล่าก็เปียกก็เลยไม่ไปนะ วันนี้ก็เลยได้คลิปถ่ายนะได้คลิปถ่ายคลิปไอ เดินเล่นแต่เช้ามืดเลยนะ วันนี้ก็พระอาทิตย์ ไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นเพราะว่า ฝนมันลงเม็ดอะพระอาทิตย์มันเลยไม่ขึ้นนะ ตอนนี้ก็จะ6 โมงละ นะเวลาถ่ายคลิปเดินเล่นนี่ก็เป็นเวลา ตี 5:47 นาทีนะ ตี 5:47เนาะ เช้ามากครับเช้าทีเพราะว่าทุกครั้งของผมเขาเรียกนะมันเป็น กิจวัตรประจำวันเนาะ ผมต้องไปถ่ายคลิปที่ฝายก่อน ไปเช้าได้เท่าไหร่ยิ่งดีถ้าไปเช้าได้เท่าไหร่ยิ่งดีมาแล้วมาถ่ายคลิปเดินเล่นเนี่ยมันก็จะโอเคเวลามันจะ balance กันนะ แต่ถ้าสมมุติว่า ถ้าผมมาถ่ายคลิปนี้เช้ามืดมาไก่โจ้เลยอ่ะแล้วก็ไปถ่ายคลิปที่ฝาย ค่อยไปถ่ายคลิปที่ฝายทีหลังเนี่ยมันไม่ได้อะไรนะ เผลอๆแบบไปฝายปั๊บคนมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องไปถ่ายคลิปที่ฝาย เช้าเช้าเช้าเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ก็ไม่ใช่แบบจนมืดมองอะไรไม่เห็นนะ แต่ไอที่ผมเคยไปถ่ายมืดๆอ่ะไอ้นั่นอ่ะมัน6 โมงกว่าแล้วนะไอ้นั่นคือเวลาหน้าหนาวนะครับ น่าจะ วันสองวันที่ผ่านมาแล้วมั้งเนาะ ที่ผมไปถ่ายแล้วพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยอะนะ วันนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับแต่วันนี้มีฝนตกด้วย เดี๋ยวสายๆก็ต้องไปเอาของกินอีกนี่นะ ดูโจ โจมันเดิน เปิดแฟลชจะเห็นไหมเนาะ เปิดแฟลชก็ไม่ค่อยเห็นนะ FC แฟลชอะมันได้แต่ใกล้ๆนะ ไกลๆมันไม่ได้หรอก นะฝนก็ ลงเม็ดตั้งแต่เท่าไหร่เนาะประมาณตี 5กว่าๆนะตี 5กว่าๆ กว่าเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่ากว่านะ เพราะว่า ก่อนผมจะลุกขึ้นจากที่นอนจะไปถ่ายคลิปที่ฝายเอ้ยเสียงเนี่ยเหมือนเสียงฝนมันลงเม็ด ก็เลยฟังเสียงโอ้โหฝนตกเนี่ยใช่เลย ก็เลยเอ้ยตกมันตกไม่แรงเปล่าอุตส่าห์หยิบกุญแจประตูรั้วกุญแจรถมอไซค์มาจะขี่ไป ไปยืนดูฝนโอ้ไม่ใช่แล้ว เลยไม่ไปนะ ตอนแรกก็ที่ผมบอกว่าจะไม่มาแหละไอ้โจมันอยากออก ก็เลยพามันออกมานะ ถ้าผมไม่พามันมามันก็มาไม่ไกลได้ขนาดนี้หรอกนะกลัวมันกลัวเขาไล่ นะครับ นะเราไปทำอะไรคนเดียวในป่ายาง FC มองเห็นก็รู้ว่าขาวๆนะไอ้โจนะ ดูได้โจไม่ได้ที่ขี้ยัง ก็ นะ สดชื่นแต่เช้าเลยนะฝนตกตอนเช้านะเช้ามืดเลยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนแนวถือกล้องใหม่ก่อน เอ้ย ถือ เดินไปเรื่อยอ่ะ นี่ก็จะเดินมาที่เดิมไหมเนี่ย อันนี้คือข้ามมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ <laughs> ฮะ ไม่หรอกหมู่บ้านบ้านที่ผมอยู่อ่ะมันอยู่ติดเขตไงเขต เขาเรียกนะเหมือนเขตระหว่างติดต่อหมู่บ้านแต่จริงๆก็ห่างกันหน่อยนึงอยู่นะ หมู่บ้านผมอยู่ริมไงริมขอบเนี่ย ก็เลยข้ามมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ เนี่ยถ้าเดินข้ามข้างหน้ามันจะเป็นแยก อันนี้จะเป็นซอยของอีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยเดินตรงไปแยก แล้วก็จะยังไม่ถึงอีกแยกนึงหรอกถ้าเดินตัดผ่านที่เขาได้ก็ถึงบ้านเพื่อนรุ่นน้องผมละ เพื่อนรุ่นน้องที่เอาเครื่องเสียงไปช่วยเขาเปิดวันสงกรานต์นั่นแหละนะ แต่เวลาผมขนเครื่องเสียงไปผมขนไปทางใหญ่นะผมไม่ได้ขนไปทางนี้หรอก โอ้เหมือนฝนมันเริ่มแรงขึ้นแล้ว FC แล้วก็พา FC มาดูบรรยากาศเหมือนเดิม ก็ จะเจอไฟเนาะไฟทางนั่นแหละ ไม่ใช่แสงพระอาทิตย์หรอก ไฟทางมันก็เนี่ยแยงขึ้นมาอยู่นะ เดี๋ยวเขาอีกลูกหนึ่งมองเห็นไกลๆขาวๆเนาะ ผมก็ชอบมาถ่ายอย่างนี้เนาะชอบนะเวลามองเห็นเขาอีกลูกหนึ่งอะ ยิ่งถ้าแบบฝนตกแล้วเราอยู่ใกล้ๆภูเขาเราจะมองเห็นเลยว่ามันจะมีเหมือนไอ้เนี่ย เขาเรียกเหมือนไออ่ะเหมือนไอมันขึ้นจากเขา มันขึ้นจากภูเขาโอ้โหผมเห็นโคตรสวยเลยนะ เมื่อก่อนผมก็เคยถ่ายเก็บไว้ในโทรศัพท์นะ แล้วผมก็ลบออกมันหนักเครื่องอ่ะมันเยอะไปนะ แล้วก็เคยไปลงไว้กับเฟซเก่าอยู่ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ทุกวันนี้ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่า ไอ เมื่อก่อนอ่ะผมเคยเอารูปเนี้ยที่ผมพูดอ่ะเอาขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ นะรูปโปรไฟล์ของช่อง V2 อยู่นะ แกยังจำว่าทุกวันนี้เปลี่ยนได้ยังนะ ผมเอารูปเนี่ยแหละขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ของช่อง V2 เพราะบางครั้งผมเอารูปขึ้นผมก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งนะบางครั้งเราเปลี่ยนแล้วก็ลืมไปเลยว่าเราเปลี่ยนไหมเงี้ยเพราะผมไม่ค่อยได้สังเกตหรอก อย่างรูปโปรไฟล์ตัวเองอ่ะช่องหลักก็เอารูปนี้ขึ้นมาแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เนาะ ฝนเริ่มแรงกว่าเดิมแล้วนะ FC แรงกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะ เริ่มตกแรงแล้ว ลื่นลื่นลื่น ลื่นซะแล้ว นะวันนี้ก็เป็นวัน ที่31เนาะก็เป็นวันเขาเรียกอะไร เป็นวันสุดท้ายของเดือนนะ วันสุดท้ายของเดือน พฤษภาเนาะ ก็ เดือนหน้า พรุ่งนี้แล้วกันเนาะพรุ่งนี้ก็จะเดือน มิถุนาแล้วนะครับ นะต่างออกกับแวบเดียวเกลี้ยงตับนะ ก็ยังว่าเนาะคนเรามันก็มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่ว่าเฮ้ยแต่เดือนไหนๆก็ไม่ได้ซื้ออะไรที่จริงอยากซื้อหรอกซ่อมแต่รถอยู่นั่นแหละนะ อุตส่าห์ผ่อนรถหมดจะได้เอารถไปรีแมปสักหน่อยก็ นี่แหละมาเจอ ผมมาเจอเอาช่วงประมาณพฤษภาของปีที่แล้ว ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วนะปีกว่าแล้วด้วยเนี่ย ไม่ได้ปีหน่อยๆก็ เช็ครถเช็คอะไรคันนี้เราเจอว่าปั๊มคอมมอนเรลรั่ว นะมันรั่วตรงฝาล่าง ทุกทีมันจะรั่วฝาบนแต่ว่าฝาบนเนี่ยช่าง ที่แกซ่อมให้ที่ว่าแกเสียไปแล้วแกก็ทำให้เนาะ ทีนี้ไปถามร้านร้านก็ตีมันตั้ง 7,000 อีกเดี๋ยวเดือนกันยาแหละที่ผมเคยบอกอ่ะ เดี๋ยวจะวิ่งไปให้ร้านที่อยู่ใกล้ๆคอนโดนะเช็คให้ว่าเขาจะซ่อมประมาณเท่าไหร่ ถ้าเขาซ่อมแพงก็เดี๋ยวมาซ่อมแถวบ้านเอานะ ซ่อมแถวบ้านเอานะครับโอ้ยขออภัยนะ พอดีผม เหมือนไอ้เนี่ยใยแมงมุมมันอยู่กับแขนแล้วมันยุ่มยุบยุบยุบก็เลยเกาหน่อยนะครับนะหากว่ามัน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกับล่มก็ขออภัยด้วยนะครับ นะ ก็ สิงหา ทำอะไรสิงหาก็ เนี่ยแหละก็คงต้อง ไปต่อทะเบียนนะของเจ้าเชฟตาหวานนะ ต่อทะเบียนเจ้าเชฟตาหวานเนี่ย ผมบอกเลย เดือนกรกฎาเนี่ยภาษีสปาร์ค ขาดแล้วนะ วันที่4มั้งมันจะขาดวันที่4กรกฎาคม ที่จริงต้องหาเงินมาต่อภาษีสปาร์คยังไม่ได้ต่อเลยเนี่ย สงสัยเรา มีรถใหญ่ก็คงจะ ใช้แต่ยามจำเป็นแล้วมั้งเนาะคงขับเล่นอะไรก็ไม่ได้ละ น้ำมันก็แพงนี่ผมเห็นอะไรนะ กฎหมายใหม่แล้วนะที่เขาอะไรเก็บภาษีเพิ่มเติมเหรอ ภาษีน้ำมันอะตอนแรกเขาไปเก็บภาษีพวก EV แล้วพวกไฟฟ้าแล้วมันไม่ได้ตามเป้าเขา นะ เรามาเก็บภาษีน้ำมันอีกโอ้ยตายคนเรา นะ อ่ะครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ